ให้สบายใจยืนยันว่าเราไม่ร้องไห้แน่นอนครับ ผมเรียนพี่น้องนะครับ ว่าการหาเสียงเลือกตั้งคราวนี้ เดินทางมาถึงโค้งสุดท้าย ถ้าเป็นมวยก็ยกสุดท้ายอย่างแท้จริงครับ เดินหน้าด้วยนโยบาย ยังคงเดินบอกประชาชนว่าจะทำอะไรให้ประชาชนบ้างว่าจะมีอนาคตอย่างไร
อย่างนี้ก็ควรจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทไปเลยดีไหมคะ แล้วเราจะต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของสินค้าการผูกขาดให้เป็นไปตามกลไกการตลาดดีไหมคะ จริงหรือเปล่า เอาไหมคะ
ผมกลัวแต่แค่นั้นเองอ่ะ กลัวเดี๋ยวคุณอภิสิทธิ์มาก่อน เรื่องใช้หนี้ข้ามไปก่อน30 บาทรักษาโรคเอาไหม กองทุนหมู่บ้านเอาไหม ปราบยาเสพติดใน1 ปีเอาไหม ค่าแรงขั้นต่ำเอาไหมจำนำข้าว 15,000 เอาไหมข้าวหอมมะลิ 20,000 เอาไหมเอาหมดเลยแล้วมานิดเอาหรือเปล่ามานิดอ่ะ
ขึ้นแล้วก็บอกว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตร พอเรียกณัฐวุฒิณัฐวุฒิก็บอกว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรจากนั้นเราสองคนจะนั่งติดกันอีกทีให้ทีวีเขาถ่ายนับถือทั้งนั้น ส่วนใหญ่เนื้อว่างพิมพ์นิยม มวลสยุทธแล้วหนูจะอยู่กับใคร ให้กลยุทธ์ไปคนเดียวและคนสุรินทร์ยืนอยู่กับยิ่งลักษณ์ชินวัตรขอเสียงโห่ร้องดังๆอีกครั้งหนึ่ง ดังดัง ดังดัง ยิ่งลักษณ์เชียร์ไหม สู้ไม่สู้พี่น้องสู้ไม่สู้ ยกจังหวัดใช่ไหม โห่ร้อง ได้โชว์ท่าส่งจูบเบอร์หนึ่ง เป็นกำลังใจให้คนสุรินทร์หน่อย ส่งจูบเบอร์หนึ่งไปกันนะ เอาส่งจูบเบอร์หนึ่งไปกัน เอาไหมเบอร์หนึ่งเอาไหม เชียร์ไหมเบอร์หนึ่งเชียร์ไหม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกท่านค่ะ ทำไมคนสุรินทร์นี่น่ารักจังเลย ยิ้มก็หวานสายตาก็จริงใจที่สุดเลยค่ะ อย่างนี้มาเท่าไหร่ก็ชื่นใจเมื่อนั้นเลย ขอเสียงพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะ
ดังๆ ขอกราบเรียนท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรขณะนี้เบอร์ 16 จ่ายทั้ง8เขตครับ
คะที่เราต้องตัดสินใจขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องคะบัตรเครดิตการ์ดเกษตรกรนั้นไม่ใช่แค่ซื้อปัจจัยการผลิตในเรื่องของการปลูกข้าวนะคะซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลงและ พรรคเพื่อไทยมีนโยบายสำหรับกองทุนบทบาทสตรีเฉลี่ยจังหวัดละ100 ล้านบาทค่ะ พี่น้องคะมาจังหวัดสุรินทร์ไม่คิดถึงช้างสุรินทร์ได้อย่างไรใช่ไหมคะ แต่วันนี้ช้างเล่ร่อนนะ เราเอาช้างกลับคืนมาหมดเลยดีไหมคะ ลืมค่ะชายหนุ่มแข็งแรงมีความตั้งใจคุณชูศักดิ์แอบทองเก่ง เบอร์อะไรคะ เบอร์หนึ่งใช่ไหม ขอคุณชูศักดิ์เบอร์อะไรคะ ขอยกจังหวัดได้ไหมคะ นะคะขอเบอร์หนึ่งเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรค
เลือกไหมครับ เบอร์อะไรครับ เอาขอ